รายวิชา การสร้างทีมงานเพื่อพัฒนางานแบบมืออาชีพ พื้นฐานของพฤติกรรมกลุ่ม ปัจจัยที่ส่งผลต่อความยั่งยืนของกลุ่มประกอบด้วย ขนาดของกลุ่ม หรือ ไซส์ ขนาดของกลุ่มจะส่งผลต่อพฤติกรรมโดยรวมของกลุ่ม เช่น กลุ่มที่มีขนาดเล็ก ก็จะเคลื่อนไหวหรือทำงานได้รวดเร็ว คล่องตัว ส่วนกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ ก็จะได้เปรียบเรื่องการแก้ไขปัญหา เนื่องจากสามารถนำปัจจัยนำเข้าระบบได้มากกว่า เร็วกว่า ดังนั้นก็จะสร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่า หรือสร้างผลลัพธ์ที่ส่งผลกระทบได้มากกว่าเช่นกัน ความสามัคคี หรือ cohesiveness เป็นระดับที่สมาชิกสามารถดึงดูดให้คนอื่นๆ และสร้างแรงจูงใจให้สมาชิกเกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่น บางกลุ่มจะมีความเหนียวแน่นเพราะสมาชิกสามารถจัดการเวลาร่วมกันได้ดี หรือกลุ่มที่มีขนาดเล็กจะอำนวยให้สมาชิกมีปฏิสัมพันธ์ และทำงานร่วมกันได้ดี หรือแม้จะมีภัยคุกคามจากภายนอก ก็ยิ่งทำให้สมาชิกเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นมากขึ้น ความหลากหลาย หรือ diversity เป็นระดับความเหมือนและความแตกต่างของสมาชิกกลุ่มในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งความแตกต่างด้านวัฒนธรรม เชื้อชาติ เพศสภาพ ที่จะส่งผลทั้งผลดีและผลเสียต่อกลุ่ม สาเหตุที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มได้แก่ 1. เกิดจากความชอบพอกันเป็นส่วนตัวระหว่างสมาชิกด้วยกันเอง เช่น เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ถูกคอกัน นิสัยใจคอคล้ายๆกัน 2. เกิดจากการถูกชักชวนหรือชักจูงไป เช่น ชาวบ้านในชนบท ถูกกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชวนไปรวมเป็นกลุ่มเกษตร ตั้งกลุ่มเลี้ยงไหม กลุ่มชาวนา เป็นต้น 3. เกิดจากความพอใจในเป้าหมายกิจกรรมของกลุ่ม หรือกลุ่มมีจุดมุ่งหมายตรงกับอุดมการณ์ของบุคคลที่จะเข้าไปเป็นสมาชิก เช่น กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมทางวิชาการ ชุมนุม ชมรม หรือสมาคมต่างๆ เช่น สมาคมนักพูด เกิดจากการชอบพูดหรือชอบฟัง กลุ่มต่อต้านฉ้อราษฎร์บังหลวง เกิดจากคนที่รักความซื่อสัตย์สุจริต และยุติธรรมในสังคม และพรรคการเมือง เป็นต้น 4. เกิดจากการได้รับคัดเลือกหรือแต่งตั้งจากผู้มีอำนาจ เพื่อให้ไปปฏิบัติงานร่วมกันโดยเฉพาะ เช่น กลุ่มแพทย์ศัลยกรรม ชุดปฏิบัติการพิเศษกู้ภัย 5. เกิดจากความต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เป็นการสนองตอบความต้องการทางจิตใจหรือทางจิตวิทยา เช่น เกิดจากการเหงา เบื่อหน่าย หรือต้องการมีเพื่อน ก็ไปกีฬา ตีกอล์ฟ เล่นเทนนิส 6. เกิดจากการต้องการพิทักษ์ผลประโยชน์ของตนเอง เป็นการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมงานบางอย่างด้วยกัน ปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและของกลุ่ม เช่น สหภาพแรงงาน สภาหอการค้า กลุ่มตลาดร่วมยุโรป กลุ่มผู้ค้าน้ำมันโอเปก เป็นต้น เหตุผลที่บุคคลรวมกลุ่มกัน เหตุผลที่ผู้คนรวมกลุ่มกันนอกเหนือจากต้องการสร้างความแข็งแกร่ง และสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยแล้ว ก็ยังมีเหตุผลอื่นที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่จะทำให้กลุ่มมีความสามัคคีเหนียวแน่นกัน อีกทั้งผู้คนจะมีแนวโน้มที่จะแสดงความภาคภูมิใจ หรือความรู้สึกผิดจากความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของกลุ่ม ตามทฤษฎีอัตลักษณ์ทางสังคม หรือ Social Identity Theory ซึ่งในทฤษฎีนี้บุคคลจะแสดงอารมณ์ตามความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของกลุ่ม เพราะบุคคลแต่ละคนต่างมีคุณค่าในตัวเอง ซึ่งจะผูกพันกับผลงานของกลุ่ม ดังนั้นเมื่อกลุ่มประสบความสำเร็จ สมาชิกกลุ่มก็จะสะท้อนออกมาเป็นความดีใจ และคุณค่าในตัวเองของสมาชิกกลุ่มก็จะเพิ่มขึ้นตามความสำเร็จนั้นอีกด้วย คุณลักษณะของกลุ่มที่ส่งผลให้เกิดอัตลักษณ์ทางสังคม คุณลักษณะที่ทำให้อัตลักษณ์ทางสังคมมีความสำคัญต่อสมาชิกกลุ่มประกอบด้วย 1. ความเหมือนกัน หรือ similarity บุคคลจะรวมกลุ่มกันจะต้องมีค่านิยมหรือคุณลักษณะของสมาชิกกลุ่มเหมือนกัน หรือมีลักษณะประชากรเหมือนกัน ซึ่งความเหมือนกันของสมาชิกกลุ่มก็จะทำให้อัตลักษณ์ของกลุ่มเพิ่มขึ้นเช่นกัน 2. ความโดดเด่น หรือ distinctiveness เนื่องจากบุคคลมีแนวโน้มที่จะแสดงให้คนอื่นทราบถึงตัวตน โดยแสดงวิธีที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากสมาชิกกลุ่มอื่นๆ ว่ากลุ่มของตนมีความโดดเด่น มีความเฉพาะ มีความพิเศษแตกต่างจากกลุ่มอื่น 3. สถานะหรือ status เนื่องจากบุคคลจะใช้อัตลักษณ์ทางสังคมในการกำหนดสถานะของตนเอง และเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง โดยเชื่อมโยงตัวเองกับกลุ่มที่มีสถานะสูง เพราะทำให้รู้สึกว่าตนจะได้รับความสนใจ เช่น ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ในทางตรงกันข้าม บุคคลที่มีสถานะทางสังคมที่ต่ำ จะมีแนวโน้มที่จะไม่แสดงอัตลักษณ์ทางสังคมของตน และจะมีแนวโน้มที่จะหาหนทางออกจากสถานะทางสังคมที่ต่ำ และเก็บซ่อนสถานะนั้นของตนไว้ 4. การลดความไม่แน่นอน หรือ uncertainty reduction เนื่องจากสมาชิกกลุ่มจะช่วยให้สมาชิกใหม่บางคนให้เข้าใจว่าพวกเขาเป็นใคร ทำหน้าที่อะไร ตลอดจนช่วยสอนวิธีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นจริงในโลก ดังนั้น หัวหน้ากลุ่มจึงกำหนดบทบาทของสมาชิก และวิธีการสื่อสารขององค์กรใหม่ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ทางสังคมตามที่กลุ่มได้กำหนดไว้ และเมื่อสมาชิกสับสนในบทบาทของตน ขั้นตอนการพัฒนาของกลุ่ม โดยปกติทั่วไปกลุ่มต่างๆจะผ่านการพัฒนาเป็นไปตามลำดับอย่างที่ทฤษฎีกำหนดไว้ แม้ว่าทุกกลุ่มอาจจะไม่ได้พัฒนาเป็นไปตามขั้นตอนของโมเดลการก่อตัวของกลุ่มก็ตาม แต่ตัวแบบนี้ก็เป็นกรอบที่มีประโยชน์ในการทำความเข้าใจการพัฒนาของกลุ่มเหมือนกัน โมเดลการก่อตัวของกลุ่มเป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มที่จะดำเนินการผ่านขั้นตอนที่แตกต่างกัน ประกอบด้วย การก่อตัว การไม่ลงตัว การเข้ารูปเข้ารอย การแสดงออก และการสลายตัว 1. การก่อตัว หรือ forming เป็นขั้นตอนแรกของการก่อตัวของกลุ่ม เพื่อจัดการกับความไม่แน่นอนต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้น ขั้นตอนนี้ กลุ่มจะสร้างเป้าหมาย โครงสร้างกลุ่ม ผู้นำกลุ่มขึ้น นั่นคือ ทุกคนเป็นคนใหม่ และถูกนำเข้ามาพบปะกัน และรวมกลุ่มกัน ซึ่งแต่ละคนก็พยายามทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน โดยอาศัยเรื่องราวที่เป็นสาเหตุให้มารวมกลุ่มกันเป็นตัวเชื่อม 2. การไม่ลงตัว หรือ storming เป็นขั้นตอนต่อมา ซึ่งสมาชิกของกลุ่มเริ่มมีความขัดแย้ง ไม่ลงรอยภายในกลุ่ม สมาชิกจะยอมรับการคงอยู่ของกลุ่ม และอดทนต่ออุปสรรคต่างๆ ที่เกิดจากเหตุผลส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคน เนื่องจากยังไม่รู้บทบาทของตนเอง หรือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อีกทั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้น จะทำให้เกิดผู้นำกลุ่มขึ้นมาจัดการกับสถานการณ์ความขัดแย้งนั้น เมื่อผ่านขั้นตอนนี้ได้ กลุ่มจะมีลำดับการบังคับบัญชาภายในกลุ่มเกิดขึ้นอีกด้วย 3. การเข้ารูปเข้ารอย หรือ norming เป็นขั้นตอนการพัฒนาความสัมพันธ์ภายในกลุ่ม ที่จะส่งผลให้เกิดความเหนียวแน่นของกลุ่ม ทำให้สมาชิกมีความสนิทสนมกัน และมีอัตลักษณ์ทางสังคมมากขึ้น จากนั้นจึงส่งผลให้โครงสร้างกลุ่มมีความมั่นคงแข็งแรงขึ้น กลุ่มจะซึมซับพฤติกรรมและความคาดหวังของสมาชิกกลุ่มแต่ละคนเข้ามาภายในกลุ่ม เพื่อกลุ่มจะทำการกำหนดบทบาท กำหนดหน้าที่และระเบียบกฎเกณฑ์ และขีดเส้นพฤติกรรมที่สมาชิกกลุ่มยอมรับได้ และการทำงานของกลุ่มจะเริ่มเข้าที่ 4. การแสดงออก หรือ performing เป็นขั้นตอนที่สมาชิกกลุ่มต่างทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย และยอมรับซึ่งกันและกัน ทำความเข้าใจกัน และเข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามช่วยกัน ทำงานเป็นทีม และเน้นผลการปฏิบัติงานหรือผลงานที่ทำ 5. การสลายตัว หรือ adjourning เป็นขั้นตอนลำดับสุดท้ายของโมเดลการก่อตัวของกลุ่ม กล่าวคือ เมื่องานเสร็จสิ้นลง กลุ่มงานก็แยกกันสลายตัว กลุ่มจะพยายามสรุปกิจกรรมที่สมาชิกได้กระทำ เพื่อเตรียมตัวสลายกลุ่ม สมาชิกจะรู้สึกอิ่มเอิบและภูมิใจกับผลงานและความสำเร็จของกลุ่ม หรืออาจรู้สึกสูญเสียความสนิทสนมกัน และสูญเสียมิตรภาพที่ได้รับในช่วงชีวิตการทำงานในกลุ่ม กลุ่มจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อดำเนินการผ่าน 4 ขั้นตอนแรก แม้ว่าในความเป็นจริงโดยทั่วไป สิ่งที่ทำให้กลุ่มที่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้มีความซับซ้อนมากขึ้นตามมาด้วย เนื่องจากเหตุผลดังนี้ 1. เนื่องจากแต่ละกลุ่มต่างผ่านขั้นตอนการพัฒนากลุ่มที่แตกต่างกัน ถ้าสมาชิกมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับวัตถุประสงค์ และกลยุทธ์ของกลุ่ม ก็จะสามารถบรรลุผลสัมฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว และจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้นอีกด้วย 2. การปรับปรุงการทำงานอยู่ตลอดเวลา จะทำให้สมาชิกมีเป้าหมายในการทำงานที่ดีขึ้น 3. ในขณะที่สมาชิกไม่รู้สึกแนบแน่นกับวัตถุประสงค์ของกลุ่ม ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงเช่นกันเมื่อเวลาผ่านไป ในทำนองเดียวกัน กลุ่มที่เริ่มต้นด้วยมีมุมมองทางสังคมแบบเชิงบวก ก็จะบรรลุขั้นตอนการแสดงออกได้อย่างรวดเร็ว หรือไม่กลุ่มมักจะมีพัฒนาการอย่างชัดเจนจากขั้นตอนหนึ่งไปสู่อีกขั้นตอนหนึ่งอย่างรวดเร็ว 4. ทั้งขั้นตอนการไม่ลงตัวและขั้นตอนการแสดงออกสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ และกลุ่มก็สามารถถดถอยไปยังขั้นตอนก่อนหน้าได้เช่นกัน